เรื่องนี้ค่ะทางเครือข่ายต้านกาสิโนมีการยื่นหนังสือให้อาจารย์วันนอร์นะคะแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านเพื่อที่จะคัดค้านร่างกฎหมาย Entertainment Complex ค่ะขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวทางฝั่งของวิปรัฐบาลโดยยืนยันว่าเรื่องนี้จะนำเข้าถกใน สภาวันที่ 9 เมษายนนะคะ โดยกลายเป็นประเด็นที่ถือว่าร้อนแรงช่วงนี้จริงๆคุณผู้ชม
ครับ
เรื่องของตึกสตง.ถล่ม
อืมถูกต้อง
ยังไม่ได้คลาย ข้อครหาจากประชาชนแต่
คนก็มองว่าเอ๊ะอันนี้คือเขาเหมือนจะเร่งไหมอะเหมือนจะเร่งบรรจุให้มันผ่านๆมันแบบอะไรยังไงหรือเปล่ามีนอกมีในไหมเนี่ยฮะ
ใช่ ค่ะ มันเลยเป็นประเด็นร้อนแรงนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะเว็บไซต์สภาผู้แทนราษฎรในช่วงเย็นวันที่ 1 เมษายนมีการบรรจุระเบียบวาระการประชุมสภาเป็นพิเศษวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายนนี้ซึ่งปกติเขาจะเป็นการประชุมสภาที่จะมีการพิจารณากระทู้ถามสดญัตติต่างๆอะไรแบบนี้รวมไปถึงการรายงานของกรรมาธิการชุดต่างๆที่เขาพิจารณากันเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าการประชุมในวันดังกล่าวมีร่างพรบเสนอเข้าสภา 5 ฉบับที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีหนึ่งในนั้นก็คือร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือที่เรารู้จักก็คือ Entertainment Complex นั่นแหละค่ะ มีหนึ่งในนั้นด้วยเข้าสู่การพิจารณาของสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้การประชุมสภาในวันพฤหัสที่ 3 เมษายนนี้อาจจะมีการพิจารณาร่างพรบฉบับดังกล่าวเลยอาจจะไม่ใช่ 9 เมษายนอย่างที่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็เลยทำให้มีปฏิกิริยาออกมาจากทางฝ่ายค้านทันทีค่ะอย่างเพจ Facebook ของคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนโพสต์เอาไว้บอกว่า ผมอยากชวนทุกคนจับตาเรื่อง Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนเป็นองค์ประกอบสำคัญเพราะมีความพยายามในการเร่งรัดให้ผ่านสภาเร็วที่สุดทั้งที่มีร่างกฎหมายฉบับอื่นๆที่ค้างอยู่เต็มไปหมดแต่ดูเหมือนฝ่ายรัฐบาลจะให้ความสนใจกับเรื่องคาสิโนเป็นหลักรวมถึงขณะนี้ไทยเผชิญกับปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวประชาชนจำนวนมากกำลังให้ความสนใจกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตแต่รัฐบาลกลับเร่งผลักดันเรื่อง Entertainment Complex นี่ค่ะเป็น Facebook บางช่วงบางตอนนะคะที่อยู่ของคุณรังสิมันต์โรมแต่ขณะที่ทางคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาล ก็ออกมายืนยันนะคะว่า 3 เมษายนเดี๋ยวสภาเขายังไม่พิจารณาร่างกฎหมาย ประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ยยังแต่จะนำไปพิจารณาคือวันที่ 9 เมษายนแทนซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะ 2 เมษายนก็จะมีการขอให้เลื่อนระเบียบวาระขึ้นมาพิจารณาในการประชุมถัดไปส่วนการประชุม 3 เมษายนนั้นจะมียติด่วนเพื่อเสนอต่อรัฐบาลถึงการแก้ไขปัญหาผลกระทบของแผ่นดินไหวค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ยังมีอยู่นะคะ
อืม